ติ๊กต็อก รายการของเรานี่ว่ากันไปตามเนื้อผ้า ใครดีเราก็ต้องชม เช่นการเลือกตั้งที่ผ่านมานี้เลือกตั้งใหญ่ พรรคสีส้มเขาชนะท่วมท้นในกรุงเทพปริมณฑลเชียงใหม่ภูเก็ต แล้วก็มีคะแนนเสียงข้างมาก เจตจำนงประชาชนก็จะให้นายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ เป็นนายกรัฐมนตรี ไม่ได้หมายความว่ารายการเราจะฝันว่าทุกอย่างจะดีขึ้น แต่ในเมื่อกติกาประชาธิปไตยเนี่ยเมื่อเสียงข้างมาก อันเป็นเจตจำนงประชาชนก็ต้องทดลองให้เขาเป็นนะ ถ้าเขาไม่ดีก็ก็ถูกล้มได้ และถูกประจานกันอย่างที่ทุกวันนี้เห็นเห็น ก็มีหลายเรื่อง พรรคส้มเองก็ถูกประจาน แต่การที่พรรคเพื่อไทยซึ่งแพ้เลือกตั้ง เพราะคาดหวังจากชลน่านศรีแก้วหัวหน้าพรรคว่าจะแลนสไลด์ ในที่สุดก็ทำไม่ได้แต่ก็มาโกงเขา กรรมเวรมันก็ตามทัน การทำสื่อนี่นะครับท่านที่เคารพ ต้องไม่มีพี่มีน้องมีพวกมีพ้อง แต่ว่าพวกแห่งความเป็นจริงก็คือสัจธรรม เพราะฉะนั้นวันนี้ทักษิณชินวัตร ซึ่งหลงละเริงแล้วก็ย้อนยุคมากไป เพราะทักษิณชินวัตรถูกถอดยอดริบเครื่องราช เป็นนักโทษชายมีโทษจำคุก ถ้าเขากลั่นแกล้งคุณก็ฟ้องผู้พิพากษาสิ ต้องสู้กันให้ตายไปข้างหนึ่งแบบที่ผมทำอะปลัดแรมโบ้เห็นไหม ถึงวันนี้ใครจะทำอะไรผมได้อะ ก็เพราะมันชั่วจริงอะ ไม่ว่าจะเป็นนายกรัฐมนตรีชวนหลีกภัยไม่ว่าจะเป็นปปปปปชมนุบาท มันไปแก้เอกสารนะทำเอกสารปลอมเพื่อจะลงโทษลงทัณฑ์รวมถึงอธิบดีเมียห้าคนที่ตายโหงไปแล้วเนี่ยเห็นไหม มือขาวเท่านั้นนะที่สร้างโลก เพราะฉะนั้นไอ้พวกประจบสพก็หน้าแตกสิเมื่อแพทยสภา เขาได้ลงมติแล้วก็ไม่ต้องให้แพทย์ให้ใครลงมติหรอกชาวบ้านก็รู้ ไอ้พวกคนรวยที่มันติดคุกเนี่ยมันหาเรื่องว่ามันป่วยโน่นป่วยนี่ตักกระใสไตพิการอาหารไม่ย่อยแล้วก็ใช้ระเบียบช่องว่างของกรมราชทัณฑ์ละเมิดคำพิพากษาศาลฎีกา มันก็ทำอยู่เรื่อยมานอนคำไข่ที่โรงพยาบาล กำนันป้อก็ยังมานอนเลยบอกว่าโรงพยาบาลแกนอนที่บ้านก่อนตาย คนเขาก็รู้กันทั้งเมืองแต่บ้านเรามันหัวหมอจะต้องอาศัยมติจะต้องมีมติก็เหมือนตึกสตงพังก็เห็นเห็นกันอยู่มันไม่ใช่แผ่นดินไหวแต่มันจะหาเรื่องให้เป็นแผ่นดินไหวให้ได้ ก็เพราะอำนาจในประเทศนี้มันมักง่าย ประชาชนก็ไม่มีเวลาเพราะว่าตอนนี้เจ๊งหมดแล้วธุรกิจ น้ำมันก็ขึ้นราคาอีก ตลาดวอดวายหมดอ่ะ เสียค่าเช่าสู้ค่าเช่าไม่ไหว นายทุนมันไม่เดือดร้อนอะไรเนี่ยมันสร้างศูนย์การค้าเบอร์มอนบ้างเซ็นทรัลบ้าง ไอ้พวกแมลงเม่าก็บินเข้ากองไฟก็เหมือนเด็กๆการพนันออนไลน์ มันก็ชิบหายกันทั้งครอบครัวเป็นหนี้เป็นสินพอๆกับสลากกินแบ่งรัฐบาลเนี่ยซึ่งมันเป็นสลากกินรวบ ไอ้สำนักงานสลากมันก็มีกำไรมหาศาลนะเอาเงินไปทำอะไรใครก็ไม่รู้ ทุกวันไอ้พวก